ไอ้อะไรนะที่จะอุ่นจะเวฟจริงๆก็ สามารถที่จะแบบว่าทานได้เลยนะคะอืม กดตะกร้าเลยค่ะเป็นปลาเค็มไม่ใช่ปลาเค็มคุณตีใหญ่พัทยากดเลยไม่ใช่ปลาเค็มเป็นปลาแดดเดียวเป็นปลาแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลย ใจดีกดตะกร้าได้รับแล้วค่ะอร่อยมากค่ะชิ้นใหญ่ขอบพระคุณมากนะคะชิ้นใหญ่ๆว่ากันไป หนึ่งพันสี่ร้อย ท่านชิ้นใหญ่ๆว่ากันไปนะคะใจดีให้กดตะกร้าเลยนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยท่าน
โหคนดูเยอะมาก
กดตะกร้าเลยแล้วก็เคาะจอเคาะใจให้หนูด้วยหนูขอสักห้าหมื่นใจนะคะสำหรับคนที่เข้ามาช่องนี้เออไปเราก็วันนี้ไม่ได้ขายปลาเลยรู้สึกไม่จอยเลยเพราะว่าทุกวันแบบต้องขายปลาก่อนเพราะเราเป็นแม่ค้ารู้สึกเหมือนขาดอะไรไปนะวันนี้กดสั่งเมื่อวานได้ตะกร้าสุดท้ายขอบคุณค่ะ
<laughs> เลิศเนาะ
สั่งวันสั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้นะคะสั่งเมื่อวานส่งวันนี้จากของส่งวันต่อวัน
ใช
ไม่ต้องก่ลัวเลยรับประกันให้ส่งวันต่อวันนะจ๊ะ เออกดตะกร้าเลยแม่ ได้รับแล้วเย็นนี้เพิ่งทานอร่อยจริงกราบขอบพระคุณที่รีวิวนะคะกราบขอบพระคุณที่รีวิวค่ะอินทรีแดดเดียวเนาะทอดให้เสร็จพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ อ่ามีผู้ชายมาส่งกุหลาบให้นะจ๊ะเออขอบคุณน้องฟอร์ดซอยสองนะจ๊ะ
เออ
ไปกดตะกร้าเลย หนึ่งพันสามร้อย ท่านกดตะกร้านะจ๊ะ หนึ่งพันสามร้อย ท่านกดตะกร้าจ้า พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งกันไปนะจ๊ะ หนึ่งพันสามร้อย ท่าน พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งกดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลย
โหขายได้ห้าพันกว่าบาท
กดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลย ไปกดตะกร้าเลยค่ะ ไป
โอ้ ห้าพันสี่ร้อยบาท
กดตะกร้าเลยค่ะกดตะกร้าเลยค่ะเออไป กดตะกร้าเลยไปไปไป
อ่า มาเริ่มเลย
ชิ้นใหญ่มากค่ะนี่สี่ร้อยกรัมนะคะเป็นแพ็คใหญ่สี่ร้อยกรัมนะพี่นะเออเป็นแพ็คใหญ่แบบสี่ร้อยกรัมอยากกินกดตะกร้าได้เลยจ้าพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งกันได้เลยขอบคุณสำหรับ สี่หมื่นสองพัน ใจนะจ๊ะ สี่หมื่นสองพัน ใจในช่องนี้ สี่หมื่นสองพัน ใจนะจ๊ะคุณแม่จ๋าอินทรีแดดเดียวเด้อทอดให้เสร็จพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีใจดีกดตะกร้าได้เลยจ้ะ ขอจอขอใจให้กันด้วยนะจ๊ะขอจอขอใจให้กันด้วยปลาทอดใหม่ทุกวันเป็นปลาแดดเดียวเป็นปลาสดแดดเดียวนะคะไม่ใช่ปลาไม่ใช่ปลาเค็ม ไม่ได้ใหญ่อย่างเดียวอร่อยค่ะนี่ขอบคุณคนที่รีวิวนะคะอร่อยมากค่ะยายๆที่บ้านนี่นี่นี่
ได้
ติดใจไม่ได้ไม่ได้ใหญ่อย่างเดียวอร่อยมากด้วยยายๆที่บ้านติดใจเพราะว่าเราปรุงรสให้อย่างดีแล้ว
เออ
รสชาติทานง่ายเหมาะสำหรับผู้สูงอายุกับเด็กนะคะกับแบบเด็กๆแบบน้องๆวัยแบบปหนึ่งปสองอะไรอย่างนี้นะคะเออแปดขวบเก้าขวบทานปลาดิฉันนี่นะคะมันจะช่วยบำรุงสมองนะคะเออทำให้เด็กน้องๆมีพัฒนาการที่ดีขึ้นกดตะกร้าได้เลยค่ะ ไปกดตะกร้าได้เลยกดตะกร้าได้เลยปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทาน
โหคนดูเยอะมาก
ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีตอนนี้ขึ้นฮอต ยี่สิบสามแล้วนะจ๊ะขึ้นฮอตยี่สิบสามแล้วนะจ๊ะ
เอ้ยโคตรเร็วอ่ะ
กดตะกร้าได้เลยขึ้นฮอตยี่สิบสามแล้วอินทรีแดดเดียวจ้า อินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีเลย อยากกินต้องรีบกดรีบสั่งกันนะคะอร่อยขอบคุณพี่ต้อมจ้าขึ้นฮอตยี่สิบสี่แล้วจ้ามาเองเลยมาขายเองมาเจอทุกคนเองด้วยตนเองนะจ๊ะกดตะกร้ากันได้เลยจ้ากดตะกร้ากันได้เลยจ้า หนึ่งพันหกร้อย ท่านสวัสดีนะคะ หนึ่งพันหกร้อย ท่าน สวัสดีทุกท่านเลยสวัสดีทุกท่านเลยใจดีกดตะกร้าให้หน่อยนะคะจะขอบพระคุณมากๆเลย
ครับ
จะขอบพระคุณมากๆเลย มีคนบอกว่าทำซูชิปลาอินทรีคืออร่อยเออเอาทำเลย
อุ้ย พันเจ็ดแล้วพันเจ็ดแล้ว
อะไรนะอุ้ยขอบคุณค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ท่านอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยจ้า ใจดีกดตะกร้าใจดีกดตะกร้าใครยังไม่ได้กดกดเลยหิวจังเลยกดตะกร้าจ้า ไป อะไรอ่ะ
เธอพูดแบบเลิศอ่ะ
เออก็ต้องกดสิเข้ามาดูกันทำไมล่ะ
เออ
สี่คนได้ซื้อสินค้าจากไลฟ์นี้ขอบคุณค่ะสองร้อยสามสิบเก้าสองร้อยกรัมนะจ๊ะสองร้อยกรัมสองร้อยกรัมอุ้ยน่ารักมากมีผู้ชายคอยกดใจให้ด้วยอุ้ยช่วยกันทำมาหากินสุดฤทธิ์
โอ้โห ใช่
support กันสดเออเธอไปอยู่ไหนทำไมเธอเพิ่งมาให้เจอรู้ไหมในโลกนี้เออ
ถูกต้องครับ เฮ้ย เออ ว่า เธอ ว่า
เออ
เธอคงไม่รักใครเออสั่งแล้วค่ะน่ารักมากพี่นานา
เออ นะคะสั่งแล้วค่ะพี่นานารวมยาขอบคุณค่ะ ไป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  คุณแพรรี่ฉีดคีลอยด์เจ็บไหมตอนฉีดไม่เจ็บเลยค่ะเพราะว่าเขามียาชาให้
แต่ตอนนี้เริ่ม
ไปไป แต่ว่าพอยาชาหมดฤทธิ์ระบมแล้วเพราะว่ายามันเดิน หนึ่งพันแปดร้อย ท่านสวัสดีค่ะใจดีกดตะกร้านะคะอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีเลยนะคะเป็นปลาสุกแดดเดียวเป็นปลาสุกแดดเดียวจ้าเป็นปลาสดแดดเดียวเลยสดจากทะเลไม่ใช่ปลาดองเกลือไม่ใช่ปลาหมักเกลือนะคะเดี๋ยวตะกร้าเต็มนะคะใครอยากกดกดใครอยากสั่งสั่งให้รีบกดให้รีบสั่งนะคะเข้ามาแล้วช่องนี้เข้ามาสั่งจากช่องนี้เลยเออขอบคุณนะคะคุณฟอร์ดซอยสองนะจ๊ะนี่ส่งของขวัญให้ด้วยกดให้ด้วยน่ารักที่สุดเลย
เออ
support กันไปเราจะใช้เวลาในการขายหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะมาดูกันว่าเราจะได้กี่ตะกร้านะคะนำมาทานได้เลยใช่ค่ะปลาสุกแล้ว
ใช่ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแม่นะปลาสุกแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีนะจ๊ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ท่านขอหนึ่งออเดอร์จ้าสั่งแล้วค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ หนึ่งแพ็คอ่าถ้าเป็นแพ็คใหญ่สี่ร้อยกรัมมี
สั่งแล้ว
สามถึงห้า ชิ้นนะคะถ้าเป็นสองร้อยกรัมมีสองชิ้นจ้าเลือกเอาเลยมันจะมีมันจะมีจำนวนบอกอยู่นะคะเวลาเรากดสั่งซื้อนะคะเนื้อปลาอร่อย มากๆอุ้ยขอบคุณคุณแอนนี่นี่คุณแอนนี่รีวิวแล้ว
เลิศมากเลย
จะได้วันไหนอยู่ที่ไหนล่ะคะถ้าสั่งวันนี้พรุ่งนี้ของส่งทั้งหมดเลยนะคะพรุ่งนี้ของจะส่งวันต่อวันทั้งหมดเลยหลังส่งแล้วกรุงเทพหนึ่งวันนะคะคุณแม่จ๋าปริมณฑลสองวันนะจ๊ะจังหวัดไกลๆส่งมาแล้วเชียงรายใช้เวลาแค่สามวันของถึงถือว่าเร็วมากนะจ๊ะวันนี้มากดทุเรียนทอดอุ้ยเลิศทุเรียนทอดก็เลิศอร่อยฉ่ำอร่อยฉ่ำเนอะป้ากันไปสั่งแล้วขอบคุณคุณโต๊ะนะคะ
เออ เออ
ขอบคุณคุณโต๊ะจ้าขอบคุณคุณโต๊ะอร่อยดีเลิศซื้อแล้วจ่ายแล้วสั่งสามครั้งแล้วไม่ใช่ปลาเค็มไม่ใช่ปลาเค็มเป็นปลาสดจากทะเลพร้อมทานทอดให้เสร็จพร้อมทานสำเร็จรูปพร้อมทานเพชรบุรีสั่งแล้วเพชรบุรีสั่งแล้ว เก็บไว้ได้นานไหมอยู่ในช่องฟิตไปได้เป็นเดือนค่ะอยู่ในช่องธรรมดาเก็บได้เป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยนะจ๊ะวันนี้ได้รับทุเรียนทอดแล้วชิ้นใหญ่อร่อยมากเห็นไหมล่ะหนูบอกแล้วว่าหนูขายของพรีเมียมคุณนานาทำไมไม่เชื่อกันบ้างล่ะ <laughs> เออเราขายของพรีเมียมของดีของอะไรขอบคุณสิบสามบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณสิบสามบ้านแล้วนะคะจิ้มตะกร้าได้เลยใครยังไม่ได้สั่งนะจ๊ะจิ้มได้เลยจ้ะ
ใช่แต่บอกว่าต้องสั่งวันนี้นะครับเพราะพรุ่งนี้อาจจะไม่มีเวลาขายนะครับ
ไป เออพรุ่งนี้ไม่มีเวลานะมาสั่งวันนี้วันนี้ได้เลยเก็บไม่นานกินหมดก่อนขอบคุณค่ะใครจะเข้าห้องน้ำห้องท่าเชิญนะจ๊ะ
เออ ขอแป๊บหนึ่ง
ใครจะซื้ออะไรก็ไปอ่ะไปช่วยการ support การ support
ไม่ซื้อแล้วครับจะกินปลาจะซื้อปลา
ไม่ไม่สั่งแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะกดตะกร้าได้เลยนะคะอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟกินได้ทันทีใจดีกดตะกร้าเลยจ้ะ ใจดีกดตะกร้านะจ๊ะใจดีกดตะกร้านะจ๊ะ ขอหนึ่งบ้านนะแม่นะไป ไปไปไป โอ้พี่เสียใจด้วยนะคะพี่เสียใจด้วยนะจ๊ะเสียใจด้วยนะคะซื้อไปทำบุญตักบาตรให้ท่านได้นะคะ ทำบุญตักบาตรไปให้ท่านถ้าเราเป็นคนพุทธเชื่อเรื่องเชื่อเรื่องเอ่อการตั้งใจทำความดีนะคะซื้อไปทำบุญตักบาตรถวายหรือไม่ก็เอาไปเป็นอของทำบุญในงานท่านน่ะนะคะถ้ามีมีเลี้ยงเพลพระอะไรอย่างเงี้ยนะคะได้ความตั้งใจของเราพ่อจะรับรู้ได้ค่ะ นะคะแสดงความเสียใจด้วยจริงๆสิบห้าคนได้ซื้อสินค้าจากไลฟ์นี้ขอบพระคุณค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย ท่านมาเลยเขาจะเข้าใจมาตอนนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ใจละ เจ็ดหมื่น เข้าพันใจวันนี้ลองแล้วค่ะอร่อยมากขอบพระคุณค่ะสั่งแล้วจ้าลองมาทานก่อนแล้วพี่จะได้มาสั่งอีกแน่นอนใครที่สั่งสินค้าดิฉันแล้วจะต้องมีกลับมาซ้ำสอง บอกเลยเพราะว่ามันอร่อย หมออ้ำน่ารักมากเกินเป็นคนน่ารักถ้ารู้จักส่วนตัวนะ ถ้ารู้จักส่วนตัวต้องได้รู้จักกันส่วนตัว เป็นคนที่เป็นพี่ชายที่น่ารักมากๆแต่เดี๋ยวตอนนี้แบบคีลอยกำลังแบบ กำลังออกฤทธิ์ละ กำลังออกฤทธิ์ <laughs> กดตะกร้านะคะสั่งหน้าตะกร้าแล้วตอนสองทุ่มโอเคได้จ้า ไปแพ็คใหญ่มีในตะกร้ามีเวลากดสั่งซื้อทันทีนะคะมันจะมีให้เลือกขนาดตะกร้านะคะมันอยู่ในตะกร้าเดียวกันแต่สามารถเลือกไซส์ขนาดแบบสี่ร้อยกรัมได้จ้ะพี่มีพี่ต้องกดคำว่าสั่งซื้อเลย พี่ต้องพี่ต้องกดคำว่าซื้อทันทีซื้อเลยซื้อทันทีมันจะมีอยู่คำหนึ่งไม่รู้มันคำว่าอะไรน่ะตรงนั้นแหละพี่กดไปเลย แล้วมันจะมีให้เลือกขนาดของของแพ็คปลานะคะไม่ต้องทอดซ้ำนะปลาสุกแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟไม่ต้องทอดซ้ำนะคะปลาทานได้เลยปลาทานได้เลย หนึ่งพันสี่ร้อย ท่าน หนึ่งพันสี่ร้อย ท่านสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกท่านกดตะกร้ากดตะกร้ากดตะกร้าและชำระเงินกดตะกร้ากดตะกร้ากดตะกร้าและชำระเงิน ไป ซื้อแล้วรอมาส่งสั่งแล้วนะคะขอบคุณค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ สักหนึ่งบ้านขอบคุณพี่อะไรน่ะนะพี่จอร์ดบิ๊กจอร์ดนะจ๊ะขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะยี่สิบสี่คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้แม่รีบกดกันนะเดี๋ยวตะกร้ามันเต็มจริงๆนะเดี๋ยวตะกร้าเต็มนะหนูเตือนก่อนนะคะเพราะว่ามันเป็นสินค้าขายดีมากตอนนี้ในตต ของเราสั่งปลากระสั่งทุเรียนทอดนะจ๊ะสั่งปลากระสั่งทุเรียนทอดได้ไป ไปไปสั่งปลากระสั่งทุเรียนทอดพร้อมกันไป พลังปอดดีมากเพิ่งกินข้าวอิ่มก็จะมี energy หน่อยวันนี้ไม่ได้ไลฟ์ไงวันนี้มันได้ไลฟ์ก็แบบว่าอยากจะมาไลฟ์เพราะว่าเราเคยไลฟ์ขายของทุกวันนะคะเลือดแม่ค้ามันพุ่งพล่าน มันแบบมันไหนไม่ได้ไลฟ์ขายของแล้วมันเหมือนขาดอะไรไปตอนนี้ยอดสั่งซื้อ ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ ชิ้นแล้วนะจ๊ะในตอตอของเรา กดตะกร้าได้เลยค่ะแม่กดตะกร้าได้เลยกดตะกร้าได้เลยรอชิมเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ ปลาอินทรีแดดเดียวนะทอด
ปลาอินทรีแดดเดียว
ทอดให้เสร็จนะแม่นะพร้อมทานเป็นปลาสดจากทะเลนะทอดให้แล้วพร้อมทานเลยได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีเลย หนึ่งพันหกร้อย
ใช่
ท่าน
ยืมยืมแถวคอนเทนต์หน่อยนะ
เออถ่ายด้วยแล้วบอกด้วยนะอย่าลืมกดปอปอปอเปอร์เลยนะ
ได้
กดตะกร้านะคะกดตะกร้าได้เลยกดตะกร้าได้เลยค่ะไป ทุกคนจ๋าไป กดเลย ใจดีกดเลยจ้าใจดีกดเลย เอฟ ซี คุณแพรรี่ค่ะน่ารักขอบคุณค่ะ สั่งแล้วรอแล้วได้รับวันนี้อร่อยมากๆเป็นสินค้าที่ ท้าให้ลองสั่งไปทานดูนะคะแล้วคุณจะติดใจแล้วคุณจะรู้ว่าปลาทะเลรสชาติแบบ อร่อยอร่อยเนี่ยมันมีจริงนะคะบอกแค่นี้แหละ บอกแค่นี้แหละบอกเลย เออนะคะอร่อยจริงสั่งมาแล้วจะเอามายำกับอะไรก็ได้ กดตะกร้าได้เลยค่ะกดตะกร้าได้เลย หนึ่งพันห้าร้อย ท่านกดตะกร้าได้เลยนะคะ ไป สามสิบคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะ ไป กดตะกร้ากดตะกร้าฟอสฟอสมานี่เดี๋ยวบอกบทให้ นี่มานี่เดี๋ยวบอกบทให้ให้ตากับไอ้แทนน่ะเข้าไป ให้ไอ้ตากับไอ้แทนน่ะเข้าไปอยู่ในห้องนั้น แล้วให้มันทำท่า แล้วเธอก็เปิดเข้าไปโอ้ยทำอะไรกันแบบนี้อ่ะนี่เคยที่เคยออกข่าวใช่ไหมเนี่ยอะไรอย่างนี้
เออเนี่ยฟอกำลังจะเอาแบบนั้นเลยแต่ว่า
เออแล้วให้แบบตกใจแบบว่าเออทำ
แต่ว่าแทนมันไม่กล้าเล่นฟอก็เลยจะเข้าไปเล่นแทน
เออเล่นไก่ตานะ
เออ
โอเคแล้วบอกว่าแต่แทนต้องต้องพูดว่า ฉันเลยฉันต้องพูดเอง
เออมันบิวได้อยู่มันบิวได้เออป่ะ
อ่าโอเค
เอาไหมล่ะ
โอเคเดี๋ยวฉันเอาตะกร้าตะกร้าเอาก่อนแป๊บหนึ่ง
อยู่ในรถไปก่อนแล้วกันดูก็อยู่ในรถไปก่อน
ยังไงดีอ่ะ จะให้ฉันลงไปเหรอ
อ่านั่งขายก็ได้ไปเดี๋ยวให้แทนมานี่ให้
อ่าอ่าโอเค แต่แทนต้องแบบ acting หน่อยนะว่าเฮ้ยอะไรอ่ะเออนี่หรือเปล่าที่เราให้เขาเห็นกันน่ะโอ้ทุกคนเนี่ยเนี่ยเห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเปิดเข้าไป เออทุกคนไป หรือฉันเองดีกว่ามั้งเสียงฉันมันจะมีน้ำหนักกว่านะ ทุกคนนะเขาถ่ายคลิปกัน ปลาอินทรีแดดเดียวจ้าทอดให้เสร็จพร้อมทานจ้า เด็กๆก็ถ่ายคอนเทนต์กัน ผู้กำกับผู้กำกับเป็นผู้กำกับบทการแสดงค่ะ ไม่ได้เรื่องได้ราวเลย กดตะกร้านะคะกดตะกร้านะคะ มาเลย อินทรีแดดเดียวค่ะทอดให้แล้วนะพี่พร้อมทานเลยสี่สิบเอ็ดบ้านแล้วออเดอร์ขึ้นไวมากอยากสั่งสั่งเลยรีบกดเลยนะคะปลามีจำนวนจำกัดนะ เออต้องฟอร์ดต้องโยกเยอะๆหน่อยนะ กดตะกร้าค่ะ <laughs> ทุกคนกดตะกร้าค่ะอินทรีแดดเดียวฟอส ต้องมาอยู่ใกล้ประตูหน่อยมันจะได้เห็นเงาชัดๆต้องอยู่ใกล้ประตูหน่อยมันจะเห็นเงาชัดๆ ทุกคนนะเวฟได้เวฟได้แค่หนึ่งถึงสองนาทีพอนะเพราะว่าปลาสุกแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าได้ไปอ่ะถ้าได้ไปอ่ะเวฟแค่อันนี้พอนะได้ไปอ่ะ อุ่นเวฟแค่หนึ่งนาทีก็พอนะปลาสุกแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ กดตะกร้าได้เลยกดตะกร้าได้เลย ดิฉันอยากขายของก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวอย่าพึ่ง <laughs> มีเดี๋ยวอย่าพึ่งด้วย <laughs> ทุกคนกดตะกร้าค่ะกูจะบ้า ทุกคนกดตะกร้าเลยค่ะปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีค่ะใจดีกดตะกร้านะคะไป อินทรีแดดเดียวอินทรีแดดเดียว ไม่ใช่เด็กเขาไปถ่ายคลิปกันก็เลยแบบ ได้เปล่า อ่ามาใครยังไม่ได้สั่งสั่งเลยสั่งแล้วค่าสองชุดอุ้ยขอบพระคุณมากคุณพี่อะไรคุณพี่อะไรสั่งปลาไปสองชุดค้าขอบพระคุณมากจ้า I love you I love you I love TikTok เออ I love TikTok ค่ะอ่าใครใครกดไหนรายงานตัวหน่อยที่ใครยังไม่ได้สั่งปลาสั่งเลยนะไลฟ์แป๊บเดียวห้าสิบออเดอร์แล้วนะไลฟ์แป๊บเดียวห้าสิบออเดอร์แล้วนะถ้าไม่รีบสั่งเออคุณเก๋กุ๊กกิ๊กรีวิวใช้จริงกดตะกร้าแล้วได้ไหม ได้ป่ะดูก่อน
ให้ดูก่อน
ได้เลยนะ
แต่ได้อยู่นะดีอยู่ดีอยู่
เดี๋ยวดูดูดูก่อนนะ
อะไรไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยมันมีครั้งที่สองได้ไงเนี่ยเอา
มีขั้นที่ตัดอย่างเงี้ย
เอาใครเพิ่งผ่านไปเอง ไอ้ใคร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 เนี่ย เอาเอาอะไรนี่พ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 ี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ทำอะไรกันนะครับ ทำอะไรครับ
เบาเบา
ทำอะไรครับ
ปลานี่ดิดูไลฟ์ดูไลฟ์ขายปลาอยู่
โอ้ โอ
ดูไลฟ์ดูไลฟ์
ใช้่ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีไลฟ์โห
ถ้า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 แปลกแปลกถ้าถ้าถ้าแปลกแปลกเมื่อกี้
ปลา ปลาอินทรีครับนี่บอกเลยว่า บอกเลยว่ารสชาติปลาอร่อยมากเลยครับสี่ร้อยกรัมราคาสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทสนใจกดฟอร์มไลน์หนึ่งใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ได้ใส่ละได้ละผ่าน เธอใส่อันนี้ให้เขาหน่อยเธอแต่งแล้วใส่อันนี้ให้เขาหน่อยกดตะกร้านะคะอินซีแดดเดียวจ้า
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ตอนที่เธอโชว์ปลาเธอใส่ข้อความให้หน่อยว่าสนใจพิมพ์ปะปันอะไร
ได้ โอเค
กดตะกร้ากดตะกร้านะคะกดตะกร้ากดตะกร้า
ใช่แล้ว ผมจะเอาไปปักตะกร้าใน TikTok คลิปเนี่ย
ได้แต่ว่าทำคลิปให้เขาด้วย
ได้
ทำคลิปให้เขาก่อนที่ว่าใส่เราสั่งเธอพิมพ์ปะปันหนึ่ง
ได้ได้
ใช่เขาน่ารักทุกคน ใช่สิหล่อนก็ได้ค่าคอมไง
ได้ก็ไม่ได้เยอะหรอกแต่ก็อยากทำลงอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดี
ไปคุณสาวแตงกดตะกร้าสวัสดี
เธอก็ได้
หนึ่งพันสามร้อย ท่านค่ะใครยังไม่ได้เคาะจอเคาะใจเคาะจอเคาะใจให้หนูหน่อยนะกราบขอบพระคุณค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะไม่ใช่ปลาหวานนะคะเป็นปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานค่ะใจดีจิ้มตะกร้าได้เลยนะคะ
เอาเลยครับ
เอาน้ำเอาอะไรกันใช่ไหม
เอาเลยครับ
ใจดีจิ้มตะกร้านะคะเออนะคะนะคะคุณอุดมไปกดกันไปอะไรกันไปนะ ฉันเคยนั่งกินข้าวตรงนี้ด้วยนะ
อ๋อแรงแซ่บ อร่อยดี
ใช่ปะที่เราพักกันนะ
ใช่
ห้าสิบหกคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบพระคุณจ้า ห้าสิบหกคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบพระคุณจ้าใจดีกดตะกร้าเลยนะคะ อินซีแดดเดียวจ้าแม่รีบกดนะคะเดี๋ยวตะกร้าเต็มนะตะกร้ามีจำนวนจำกัดนะคะถ้าได้มาแล้วยังไม่ได้แกะถุงอยู่ได้กี่วันพอดีจะไปต่างจังหวัดอันเนี้ยดิฉันเอามาจากบ้านวันที่เราขึ้นกรุงเทพมาวันที่สิบ
สิบห้า
สิบห้าค่ะวันนี้วันที่สิบแปดแล้วอันเนี้ยสามวันแล้วไม่ได้แช่ตู้เย็นด้วยนะไม่เป็นอะไรเลยปลายังไม่เสียด้วย ไม่เสียรสชาตินะคะถ้ามันไม่ได้แบบว่า ถูกจับเหวี่ยงจับกระแทกไม่เป็นอะไรเลยไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยอยู่นอกตู้เย็นมาสามวันแล้วนะไม่ได้ใส่ตู้เย็นนะคะอันนี้ด้วยความสัตย์จริงเพราะว่าจะไลฟ์ให้ดูว่าเนี่ยปลาที่เอามามันอยู่ได้นานมันไม่เสีย นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามันจะเสียเนี่ยก็คือเสียระหว่างขนส่งที่ไปถึงคุณนั่นแหละถ้าในกรณีที่ปลามีปัญหาของดิฉันน่าจะมีปัญหาเดียวก็คือเสียจากขนส่งตรงที่มันโยนแบบโยนแรงมากกระแทกแรงมากจริงๆจนแบบว่า มันแบบว่าปลามันแหลกอ่ะอันนั้นอ่ะซึ่งโอกาสอ่ะ ร้อยแพ็คจะมีสักแพ็คเดียวซึ่งมันยากนะคะเคสเคสเอ่อเคสที่ปลาเสียหายปีนี้ยังน้อยอยู่ยังไม่มีและโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นหน้าหนาวปลาไม่ค่อยเสียนะคะอากาศมันไม่ร้อนมาก ไม่เสียเลย ปลาอยู่ได้นานนานทอดแล้ว หน้าหนาวอากาศมันเย็น อุณหภูมิมันไม่ร้อน ห้าสิบแปดคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบ
โอ้โห
ขอบพระคุณค่ะใช่
จริงวะเนี่ย
เพราะว่าต้องรีบกดเพราะว่าตะกร้ามันเต็มเร็วมากจริงๆตะกร้าปลาเต็มเร็วมากนะคะตอนนี้ห้าสิบแปดบ้านแล้วนะคะห้าสิบเก้าบ้านแล้วอยากกินต้องรีบสั่งเลยเป็นสินค้าขายดีมากในต่อต่อ
โอ้
อ่าสั่งแล้วขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณน้องตังตังนะจ๊ะน้องตังตังน่ารักมากเลยลูก หนึ่งพันสามร้อยท่านกดตะกร้าให้หนูหน่อยนะสักหนึ่งบ้านสักอะไรก็ว่ากันไป
โหหกสิบห้าแล้วอะ
นะสั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้ทันที
ไลฟ์ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้นะคะไลฟ์ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยตอนนี้ไปหกสิบกว่าบ้านแล้วนะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วพี่เพียงแต่ว่าถ้าพี่อยากแบบว่าเพิ่มรสชาตินะพี่ทำน้ำจิ้มแซ่บๆมันจะอร่อยนะเพราะว่าปลาทอดเนี่ยกินกับแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าน้ำยำมะม่วงให้มันมีแบบรสแซ่บขึ้นมาเอาไปเอาไปปรุงเพิ่มได้แต่ว่าโดยตัวเนื้อปลาถ้าใครแบบไม่ชอบทานเผ็ดไม่ชอบมีรสจัดสามารถทานได้เลยปลากลมกล่อมแล้วรสชาติปลากลมกล่อมแล้วทอดแล้วสั่งแล้วแพ็คใหญ่ขอบคุณพี่จันเพนค่ะโอเคกดสั่งค่ะเออเห็นปะล่ะ
เออ
อธิบายจนลูกค้าบอกกูสั่งมึงก็ได้อะ กูสั่งมึงก็ได้อะกูเห็นมึงพูดเยอะแล้วเกินอะกูลองสั่งหน่อยเอออะอร่อยจริงเนี่ยเห็นปะล่ะเนี่ย เมื่อวานคุณแก้มบุ๋มนะเมื่อวานคุณแก้มบุ๋มยังมาอุดหนุนเลยพี่แก้มบุ๋มมาเขาว่าเขาจะไปกินกับแกงส้ม พี่แก้มบุ๋มยังเข้ามาอุดหนุนนะจ๊ะบอกก่อนเออปลาดิฉันเนี่ย วันนี้เงินเข้าร้านรีบกดเลยขอบคุณค่าสั่งแล้วค่าส่งวันไหนสั่งของทุกของทุกออเดอร์ที่สั่งคืนนี้พรุ่งนี้ส่งทันทีนะคะพรุ่งนี้จัดส่งทันทีนะคะแล้วก็หลังส่งแล้วกรุงเทพหนึ่งวันถึงปริมณฑลไม่เกินสองวันจังหวัดไกลๆเชียงรายอย่างที่ส่งมาก็สามวันถึงทันที นะจ๊ะใจดีกดตะกร้าได้เลย ส่งเร็วเราสั่งเร็วส่งไวนะ
ใช่
สั่งเร็วเราส่งไวนะจ๊ะสั่งไวเราส่งเร็วนะคะบอกแค่นี้แหละได้รับของแล้วอร่อยค่ะขอบคุณที่รีวิวให้นะคะใครได้ของไปแล้วอย่าลืมรีวิวให้ด้วยนะห้าดาวนะจ๊ะอืมถ้าอร่อยถูกใจ นะแล้วก็มาสั่งซื้อซ้ำด้วยจะขอบพระคุณอย่างมากเลย อินทรีแดดเดียวจ้าทอดให้เสร็จพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีเลยจ้ะแม่ ใจดีกดตะกร้าได้เลยหกสิบเจ็ดคนซื้อสามรอบนี่นี่นี่คนซื้อสามรอบ นี่คุณพี่นี้ซื้อสามรอบแล้วอร่อยหรือเปล่าล่ะ ซื้อสามรอบแล้วอ่ะคุณลองคิดดูอ่ะลูกค้าซื้อสามรอบมันแปลว่ามันอร่อยปะล่ะ เออถ้าของไม่อร่อยเขาซื้อครั้งเดียวจบ นะเออคือตอนนี้ปลาดิฉันมันขายตัวมันเองได้แล้วนะ มันขายตัวมันเองได้แล้วเพราะว่าเราขายของดี ไปอะไรวะ กู อะไรวะบักทิศเอ้ยกูอยากจะสั่งแต่กูสั่งไม่เป็นแล้วมึงจะต้องพูดกูหาแม่มึงเหรอ มึงพูดดีๆไม่เป็นเหรอฮะไอสัตว์ พูดให้มันสุภาพ ไม่ต้องมาพูดมึงกูกูสนิทกับมึงเหรอ กูสนิทกับมึงเหรอ กูเป็นญาติแม่มึงหรือไง สั่งไม่เป็นก็ไม่ต้องแดก ไม่ต้องแดกสั่งไม่เป็นนะ ไม่มีมารยาท เออ ไม่มีมารยาทกดตะกร้าทุกคนกดตะกร้าค่ะ ไม่ชอบเลยคนที่แบบว่ามารยาทไม่ดีไม่ให้เกียรติคนอื่นเนี่ย เออไม่มีมารยาทเดี๋ยวเอาลงหลุมก่อนแต่มันธรรมดาสัมภเวสีมันต้องมีตามช่องเวลาแบบไลฟ์ไลฟ์เนี่ยมันจะต้องแบบต้องมี มีเข้ามามีอะไรใดๆไปทุเรียนทอดอร่อยนะคะแนะนำขอบคุณค่ะ ใจดีกดตะกร้าเลยใจดีกดตะกร้าเลยค่ะอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทาน
แทน หูฟังมึงไทยอะไร
มันไทยไทยเนี่ย
อ๋อโอเค
อะไร
เอาจะตัดคลิป
แล้วทำไม
เสียงดัง
ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีนะคะ
เดี๋ยวค่อยตัดเดี๋ยวค่อยตัด
เออจะไปตัดทำไมมันก็ดีแล้ว
อ้าวเธอบอกให้ตัดไง
ตัดตรงไหน
ใส่ปลาอินทรีปอปลาหนึ่งอะไรเงี้ย
ก็แค่ใส่ข้อความ
อ๋อโอเคได้
ไม่ต้องใส่เสียงไม่ต้องใส่อะไรก็เสียงนั้นเลยแค่แค่จังหวะที่พอเอาปลาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แค่ใส่ข้อความ
อ๋อโอเคครับ ได้ได้
ให้หน่อย เธอว่าต้องพากเสียงเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่จะใส่อันนี้ให้ไงครับใส่มันตรงคำพูด
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแค่แบบ
โอเคได้
ง่ายๆคลิปมันขายตัวมันได้อยู่แล้วมันเป็นคอนเทนต์ดีอยู่แล้ว หนึ่งพันห้าร้อย ท่านสวัสดีนะคะ I love TikTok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  ใครยังไม่เคยสั่งสั่งเลยพรุ่งนี้กฐินรอที่วัดตะกาดเงาไม่ได้ไปจ้ะพี่ พี่ขอโทษทีนะแต่ว่าส่งเด็กไปเลี้ยงโรงทานแต่ว่าดิฉันไม่ได้ไปนะคะเพราะว่ามีงานบรรยาย จำวันผิดจำวันผิดนึกว่ากฐินนะวันที่สิบแปดแต่กฐินนะเขาสมโภชสิบแปดเขาถวายกันสิบเก้า และดิฉันก็ไปเลื่อนคิวบรรยาย ดิฉันนึกว่ากฐินสิบแปดใช่ไหมดิฉันอะมีบรรยายสิบแปดดิฉันก็ไปขอเลื่อนเขาจากสิบแปดไปสิบเก้าแล้วพอมาดูใบไอ้วันงานอีกทีเอ้าไม่ใช่ อะไร อะไรนะก็เลยแบบ ก็เลยแบบเลื่อนไม่ได้ก็เลยแบบต้อง ต้องส่งลูกน้องไปแทนแต่โรงทานเลี้ยงอยู่นะคะวันพรุ่งนี้วัดตะกาดเงาดิฉันเป็นเจ้าภาพโรงทานนะคะไปไปไม่ใช่เป็นเจ้าภาพหรอกมันดูยิ่งใหญ่ไปไปร่วมเลี้ยงโรงทานกับเขาก็แล้วกัน ไปร่วมเลี้ยงโรงทานกับเขาก็แล้วกัน นะคะเดี๋ยวบอกให้เด็กถ่ายแบบเดิมมาให้ดูแบบเรียบร้อยอะไรอย่างนี้ คุณแพรรี่ขอบคุณค่ะ พรุ่งนี้ถ่ายคลิปลงทานมาอีกนะจ๊ะปัทมา ดูแลฝูงชนให้อยู่ในความเรียบร้อยดีงามอย่าให้แย่งกัน
ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
ใครไม่ต่อแถวไม่ต้องให้ไก่นะคะ ไม่ได้ทุกคน ใครอยากได้อยากกินไก่ต้องต่อแถว ต้องต่อแถวเท่านั้นอืม ต้องต่อแถวต้องมีระเบียบมีวินัยคนไทยต้องฝึกวินัย จริงดิฉันไม่แจกจริงนะแล้วดิฉันไม่วาง เวลาคุณทำโรงทานน่ะดิฉันจะบอกเลยคุณอย่าเอาของไปวางแล้วคนมันจะแบบ คนมันจะแย่งกันลุมกันมันดูไม่งาม มันดูไม่งามโรงทานงานวัดเราอยู่วัดอ่ะมันควรจะเรียบร้อย เออเราอ่ะเราเป็นเจ้าของทานเราต้องแจกเองเราบอกเขาเลยพี่ต่อแถวถ้าไม่ต่อแถวไม่แจก แล้วของอ่ะค่อยๆเอาขึ้นมาแจกกับมือเราให้เขาต่อแถวแล้วก็เราก็ทำให้เขาแบบรู้สึกว่า อะไรนะให้เขาแบบว่า ให้เขารู้สึกว่าเออมีน้ำใจด้วยแบ่งให้เพื่อนคนอื่นได้กินด้วยให้ได้กินเท่าๆกัน
ปอปลา
บางคนเห็นแก่ตัวไปวัดแล้วยังเห็นแก่ตัวอีกไม่น่ารักเลยตัวเองจะเอาซะหมด
คลิปนี้ได้
แล้วบางทีเอาไปไม่ได้กินกินไม่หมดหรอกนะแค่อยากแย่ง แค่อยากแย่งมันแค่อยากแย่ง มันเกินไปคนเราน่ะมันต้องแบบมีน้ำใจแบ่งปันดิอยู่วัดวัดเขาสอนอะไรพระสอนอะไร พระสอนให้เราแบบว่าอะไรอ่ะ พระสอนให้เราแบบว่ารู้จักการแบ่งปันทำทานก็เพื่อแบ่งปัน ละความตระหนี่ถี่เหนียว อันนี้โอ้โหไปแย่งกันอะไรกันจะเอาคนเดียวมันมีแต่กิเลสมันมีแต่บาป ใช่ไหมล่ะแล้วไปแย่งแบบนั้นคนให้ทานเขาก็ เขาก็อะไรอ่ะแทนที่เขาจะมีใจเป็นกุศลมันก็มีใจเป็นอกุศลและเกิดความไม่สบายใจไปทำบาปให้เจ้าของโรงทานนะคะฉะนั้นก็ เออนั่นแหละ เออไปวัดต้องรู้จักจาคะแบ่งปันเราไปเพื่ออะไรเราไปทำบุญวัดจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ว่าตั้งใจจะไปกินจะไปเอาของลงทานอันนี้มันก็ไม่ถูกแต่ต้นแล้ว รู้แหละว่าบางคนอ่ะมันรู้ว่าบุญกฐินนะเขาเลี้ยงลงทานเลี้ยงอะไรมันก็ไปเอาของไงแต่ว่า แต่ว่า หลักใหญ่ใจความคือเราไปช่วยวัด ไปทำบุญไปอะไร